นี่ล่ะจ้องมึงดอกเฮ็ดเดี๋ยวก็มาไล่สดมาสู่
เบิ่ง พุด้า โอ้ย เฮ็ดเตอะนี่เฮ็ดเตอะเห็ดปวกอย่างก็พุด้าเพิ่นเซ็ตผม เห็ดปวกเตอะเขาเจ้าเอิ้นนี่
ปวกเตอร์นี่
เฮ็ดปวกกี่หมู
เห็ดปวกขี้หมูป่าไม่มันหลายชนิดเนาะ
เฮ็ดปวกอัน
มันอยู่ปะเลอะนะ
ป่า
น้ำน้องอยู่บ่อนเจ้าเคยเอามาเลย
ป่า
บ่อนเลย
เบิ่งพุด้าคืบหนึ่งพอดีฮะเขาเจ้าเอิ้นเห็ดปวกอย่างนี้
น้ำนอง
น้ำนองเห็ดปวกน้ำนอง มันสีดอกขาวๆไปสอกกันหมู่แต่อันนี้ก็เริ่มเท่าแล้วทุกคน แต่เห็ดปวกอีกสองสามมื้อก็น่าสิได้เห็นเห็ดปวก ออกแบบหลายๆนะครับทุกคน
ออกเมื่อนะ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้ามื้อนี้ มาหาเห็ดปวกครับ
คุณเหมาลง
คนมาเอาล่ะ ห่วย ผู้ใดมาเอาเนี่ยแจ้งความไว้ด้วย มันออกเต็มมาอยู่เนี่ย
เออเจอหมอวานอย่างนี้
ทุกคน เอาป่าหาเห็ดปวกกันที่หกได้จักหน่อยเด้อ ใช่แล้วอ๋อนี่ นั่นเหรอ หาเจ้าบ่ได้มานะเพื่อนหรอเมื่อวานนี้ บ่เหลือจักดอกแล้ว โอ้ คือเอา ปานโฮแถวว่าเฮาสิมาไทย วันนี้เจ้าสิไปแซ่บัดนี้
ออกเลยปะ
เมื่อไร ห่วย <laughs> โอ้ย เมื่อเลยทุกคน เดี๋ยวจะไปทางอื่น ไปหาทางอื่น มื้อนี้ต้องเห็น จักโม เออ เห็ดปวกกำลังออกนะครับ
ออกเลย
ออกได้ประมาณสามสี่มื้อนี่แหละ เห็นเขาเจ้า ได้เครื่องละกระตาสองกระตาปัญญามเจ้าของมาหาเราบ่เห็นจักดอก เดี๋ยวสิ ไปทางหน้าอีกทีนึงนะครับ เห็นเพื่อนย่างเข้ามาหาเห็ดก็เลย แวะมาถ่ายนะครับแต่ว่า เมื่อวานนี้เพื่อนได้อยู่นี่แล้วบัดนี้เพื่อน มัน มีคนมาเอาก่อนหรือมันเบิดก็บ่รู้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าต่อทุกคน ไปตามไปเบิ่งว่าเราสิได้เห็ดอยู่บ่มื้อนี้ ทุกมื้อนี่สบายแล้วครับทุกคน ขับมอเตอร์ไซค์หาเห็ดเลย ซอกล็อกแซกแลกไปเลยถ้าหูจักบ่อนมันฮะนะ ถ้าหูจักบ่อนมันกะ ที่มันเคยออกตลอดก็คือไปละ จอดรถแล้วก็หาเลย
อันนี้เห็ดปวกของเขา นกเป้าอยู่นี่
เห็นนกเป้าก็เห็นปวกอ่ะ
บอกบอนเข้าไปในป่าไง
มันก็ต้อง
เอ้ยต้องเอาอันนี้ก่อน
อืม
เพราะว่ามันเคยออกนี่นกเป้าอยู่นี่
อืมไป
ส่องดูแล้ว
เดี๋ยวหอยเคลียร์
เดี๋ยวเพื่อน มันมีดอกเห็ดเด้
เขาเจ้ามาเคลียร์แล้วนี่ ส่วนมากเห็ดสิออกใต้ต้นยางนะ มีแต่หอยเคียน คือเขาจะเอาไปบ่หรอ ถ้าเฮาฮู้บอลออกคนอื่นก็ฮู้คือกันครับ มันก็เลยต้องแข่งกันผู้ใดเร็วกว่า หอยเขี่ยลายแบบนี้แสดงว่าไปแล้ว อืม ไม่ใช่เรา อ๋อมันคือเห็ดนกเป้าได้แต่มันต่างกันจังเลย
บ่นี่เฮ็ดนกเป้านะเขา
ห่านเห็ดนกเป้า
ไม่ใช่ว่ามันเป็นอย่างที่แบบ
เห็ดนกเป้านะครับดอกแรกมาหาเห็ดปวกได้นี่ ว่าสิบ่เอาเห็ดอื่นนะนี่ ใส่ ดอกแรกแห้งมัน
อืมสิมาเบิ่งเห็ดปวกอยู่นี่ ถ้ามันออกวะ มันโชคดีอะ หาเห็ดปวก
หาเห็ดปวกที่นี่
คือมันเคยเห็น มันเคยออกนะ
อืมทุกคนเห็ด
แข็ง
เห็ดไข่เทาจุดใหญ่ปะล่ะ ว่า ออกบอละดอกกันฮะเนาะ
ลูกเห็ดปวกดอกนี้มัน ดอกบ่แม่นดอกใช่ไหม
ก็เห็ดปวก
นี่อันนี้ก็มันเคยออกในเงาอันนี้ที่เห็ดปวกถ้ามันออกได้
อืม
อันนี้มันมี มันบ่ทันได้ออกมือบ่เกินสองสามมื้อมันสิออกขนาดเลย
จนนะเนาะอ่าเป็นพยากรณ์ไว้แล้วทุกคน
เอาอีหลีถ้ามันมีปวกมันออก
อย่างสองสามมื้อ ต้องกลับมาเบิ่งอีกถ้ามันทันคน เห็ดแบบนี้เห็นวิปัสกินทุกคน เห็ดคอนกองก็จะวะ อืมต้นสูงๆนี่ วิปัสเพิ่นเอาไปแกง แล้วมันก็มีเสือเด้ ขาวๆเต็มเลย เอาไว้ฮะแหละมันมีดอกเดียว วิปัสก็หาแล้วก็ไปแกงเลยเขาก็ย่านเพิ่น เป็นแนวอื่นเพื่อหาปลอดภัยตลอด เพราะมันกินดู
นะมันอยู่ในใบไม้ย่างเข้าไปใกล้ๆกัน
เห็ดขาวดินทุกคน อันนี้กินจะสิบละ
เห็นดอก
อืม
มันมีสองดอกบอก
เอาเห็นดอกเดียว
อ้าวใบไม้เห็นดิใบไม้เห็น
ใบไม้ใบนึง ที่ใช้ใบไม้ใบนึง ว่ามันดอกอ่อนเนาะแถวนี้เนาะ แต่เจ้าก็เก็บมาเลยแหละ ก็บ่เห็นเนาะ
นี่เดี๋ยวก็ติดกัน
เก็บเอามา
ว่ามันมันว่า
มันอ่อนขนาดบ่
บ่ไปอยู่ปะ
มันเปื่อยเนาะ
อืม
ปวกกินเนาะ
ฝนตก เลาะเบิ่งให้ให้หน้าแรกให้ดอกใหญ่นะเตอะ
ไหนทางไหน เห็นหน้าอะไรหน้าหมอนหน้าหมองติเป็นวะ นี่ เห็ดขาว โอ้ย เห็ดขาวนี่บ่งามเลย มันมีแต่แนวกินมันว่า ฝนตกแล้วปวกอย่างก็กิน กินเห็ดขนาดหา เห็ดผีเบื่อ
ถ้ากระดอกนึงเลยเดี๋ยวไปกระเบิ่งกัน
ใช่อ๋อเห็ดอย่างนี้หน้ามนหน้าหมอง
หน้าเล่
หน้าแร่หน้าแร่หน้าดำ ใช่ อ๋อ ค่อยคือยากเข้ามาทางนี้ค่อยบ่เห็น
เออมันเล่
มันสีกลมกลืน
เออ มันเล่
เฮ็ดจังซั่นนี่ นี่ดอก
ให้ผีเบื่อ
เฮ็ดผีเบื่อ
ให้ดีนี่มันหนาเลย ออกออก
มันสีมันไปในหญ้าในใบไม้เนาะ เราบ่เห็น มื้อนี้เราสิได้อยู่บ่เห็ดปวก
แล้วอะไรกัน
เห็ดไข่เทาอันนี้เหรอเห็ดไข่เทาว่าซั่น
เอ้ามันเฮ็ดปวก
ใส่
แต่ว่ากินได้เด้
ใส่เห็ดกินได้
ดูนะเด้ดูนะเด้ดูนะดูนะ
เห็ดไข่เทา อยู่นี่ครับปวกมดไม่อย่างกิน เห็ดจนบ่งามบ่เลย เฮ็ดอิหยังตั้ง ฮะ ไอ้ออมนี่เฮ็ดอิหยัง เฮ็ดขายยังไงนี่เฮ็ดผีเบื่อ
ได้เฮ็ดไปหันหน้ามันไหม เฮ็ดถ่านหรือเปล่ามันโอ้เบาๆนี่แม่มันก็ได้
เฮ็ดนี่เฮ็ดหยัง
เฮ็ดถ่าน
แม่นเหรอ
เออเฮ็ดถ่านไง
ป่าดอกใหญ่แท้เอากินไปไปดอก
เฮ็ดถ่านดอกใหญ่แท้นะ
แม่นเหรอ
เออบ่มีหมูไว้หรอจ๊ะ
เบิ่งคือเฮ็ดผีเบื่อนะจักแล้ว มีหมู่แต่ก็เห็นอยู่นี่
ที่ออกดอกเดียวโคเร็ว โอ้เฮ็ดนี่มันมันมันสันโดษเนาะมันออกดอก
เสียงมอเตอร์ไซค์เหรอ เจ้ามาหาเห็ดเหรอ ดอกเดียวดอกไม่ใหญ่ดิ
เออเดี๋ยวนี้ห่วย
ทุกคน
นี่นะจ้องมึงดอกเฮ็ดเดี๋ยวก็มาไล่สดมาสู่
เบิ่ง พุดา เอ้ย เฮ็ดเตอะนี่เฮ็ดเตอะเฮ็ดปวกอย่างก็พุดามันเซ็ตผม เฮ็ดปวกเตอะเขาเจ้าเอิ้นนี่
ปวกเด้อนี่คนใหญ่
เฮ็ดปวกกี่หมู
เฮ็ดปวกขี้หมูป่าไม่มันหลายชนิดเนาะ
เฮ็ดปวกอัน
มันอยู่ปะเลอะนะ
ป่า
น้ำน้องอยู่บ่อนเจ้าเคยเอามาเลย
ป่า
บ่อนเลอะ
เบิ่งพุดาคืบหนึ่งพอดี
ไปแล้วบ่เห็น
เฮ้ยเสียมากกับมั่งหนึ่งแหละเมื่อวาน
โคตรซะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อทุกคนนี่แหละ
บ่เห็นดอกเฮ็ดจ่อยไปกับภาษา
เฮาย่างนำก้นเพิ่น มื้อเช้านี่
ฮะ
ป่าทุกคน ผู้บุกเบิกเส้นทาง เขาเจ้าปิดทางเข้าให้เลยต้องมาอีกทางนึง ของด้วยนี่ เอออ่ะ จอดนี่เหรอ
แล้วจอดที่แรกในกอง
อ๋อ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 
ไม่ต้องเสียนะจอดรถได้หวะ
จอดได้อย่างนี้สิบล้มเหรอ
ยังว่าเอ้ยกันยังว่าอยู่
ไป ป่านี้เนาะ มีคนเข้ามาเลยได้นี่ มีรถอยู่สองคันแรก เห็ดที่เราบ่ได้หานะครับทุกคน ผัดเห็นหลายแท้เด้อ เห็ดแดง เห็ดปอกเขาบ่เห็น ป่าดอกงามขนาด เห็ดแดงก็กำลังออกไอ้ออม เห็ดแดง เห็ดแดงสะดอก พูดอ่ะ เท่าที่ ที่นะ ดอกเดียวเท่ากับเอา มามา มาเอาเนี่ยได้เห็ดเพิ่งนี่โอ้เห็ดเห็ดแดงนี่ เห็ดแดง เห็ดแดงยังวะ โอ้ยมันเท่าเบิด
ก็
เฮ้ย
ออกว้ายตุ้มตุ๊กงามแท้
จะเอาอะไรไหมมันเก็บเอา
ว้ายเด็กเด็กก็ มีน้อยแท้บอกอีกไหม
เห็ดปวกก่อน เห็ดแดง โอ้ก็คือมันคือเห็ดปวกครับ
ว้ายออกคักแท้นี่หาหาหาตุ๊ก
ก็หาอยู่นี่ฮะ
คือ มันต้นเจ้าของเจ้า
จักแล้ว
มันเท่าเนาะ
เท่าเบิดยังวะ เห็ดผีเบื่อ เห็ดบวก เชือกก็ขาดเบิดทุกคนก่อเนี่ย ทางนี้เห็ดปวกเขาเจ้าหาเนี่ยแถวก็ไป เออเออ
วันแม่ต้องเอามื้อนั้นสองกระตา
มันสิออกบอลเก้าเหรอยอม เดี๋ยวเดี๋ยว หน่อไม้หน่อย เฮ็ดอะไรกันคือเธอได้น่ะ ใส่
นี่แหละแม่นเมื่อเลยนี่แหละครูนี่แม่นเมื่อเลยบ่อนนี่แม่นเมื่อเลยสองกระตาบอกเอ้ยบาแม่ตัวมาเอานะ
สองกระตาหู
เออถ้ามาตัวก็จอบเลย
ค่อยสิมาถือเหรอ อืม สองกระตาเพิ่นมาแถวนี้ มันเคยได้มันคือฮกไทยออม นี่ครับทุกคนสรุปเราไป หาเห็ด บ่ได้เห็ดปวกนะครับ ผมก็เลยมาบ้านนะอันนี้อันนี้เพิ่นได้แต่เช้าละได้ เอ้ยออมที่เพิ่นพาผมไปหานะนะเพิ่นได้แต่เช้าละมากระตานึงกับพกเสื้อนึงเพิ่นว่า ผมบอกให้ท่าได้นี่หาบ่ท่านะ ก็ได้มาพุ่นอ่ะเห็ดปวกตัวนี้ยาย เฮ้ยเขาจะเอิ้นเห็ดปวกอย่างนี้
น้ำนอง
น้ำนองเห็ดปวกน้ำนอง มันสีดอกขาวๆเป็นดอกกันหมดแต่อันนี้ก็เริ่มเท่าแล้วทุกคน แต่เห็ดปวกอีกสองสามมื้อก็น่าสิได้เห็นเห็ดปวก ออกแบบหลายๆนะครับทุกคน นี่
หมอลำขอ
โอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้ว่าได้เห็นภาพบรรยากาศตอนเก็บนะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับทุกคน